เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่ในเกม FIFA ONLINE สี่ ของเราอีกแล้วครับผมทุกคนฟูลทีมงบน้อยในคลิปนี้เป็นทีมไบรตันนะครับสุดโหดหรือเปล่างบน้อยมาก สองพันเจ็ดร้อย เป็นไงล่ะ สองพันเจ็ดร้อย ขนาดเบลเยียมผมยังทำได้เลยงบ สองพันนะทำไมไบรตันผมจะทำไม่ได้ทุกคนหน้าตาทีมของเราก็จะประมาณนี้นะครับก็ใช้เป็นมหาเทพวิลเบกนะซึ่งตอนนี้ไม่รู้อยู่ทีมหรือเปล่าน่าจะอยู่อยู่อยู่มั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มมาดูที่ตำแหน่งแรกครับไอปีกซ้ายปีกขวาครับจาฮันบักแล้วก็ทอสซาครับทอสซาตอนนี้อยู่กับสเปอร์ใช่ไหมอ๋ออยู่กับอาร์เซนอลมั่วแล้วสองตัวนี้ไม่ได้อยู่กับไบรตันแล้วนะครับสำหรับสองตัวนี้ก็ยังอยู่ในยุคปัจจุบันอยู่ยังไม่ได้เลิกเล่นนะครับ ก็ของหน้าตัวเป้าครับผมเป็นแดนนี่เวลเบกครับ ความเร็วสุดยอดเอาเรื่องนะแต่ไปเล่นจริงๆโคตรช้าทุกคนผมลองแล้ว ตัวเนี้ยปีเนี้ยกลางตัวรุกสองตัวเป็นทางด้านของอารัมอดัมลาลาน่าแล้วก็มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดโอ้โหเรามีมหาเทพสองตัวเลยเนี่ยมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดกับมหาเทพเดนนี่เวลเบกครับเอาเรื่องกลางตัวรับที่จริงผมผมอยากใช้เป็นบิซูม่ามากๆเลยแต่บิซูม่าไม่มีขายครับทุกคนก็เลยดึงเป็นโมเดอร์มานะครับสำหรับตัวนี้ถนัดสองเท้านะเป็นกลางรับที่ถนัดสองเท้านะเล่นปีกก็ได้นะตัวเนี้ยเอาจริงเล่นแบ็กก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะเล่นเป็นวิงแบ็กก็ได้นะครับเอาเรื่องมากเล่นสารพัดตำแหน่งอะแต่เล่นจริงไม่รู้นะตัวนี้คูคูเรย่าครับผมแบ็กซ้ายกับแบ็กขวากับอ่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นคูคูเรย่ากับเอสตูปานนะครับพลังแฝงครับตามนี้ครับเซนเตอร์สองตัวเป็นโทโมริกับลูอิสดัง status ก็ราวๆนี้ครับพลังแฝงโอ้โหโทโมริไม่มีครับผู้รักษาประตูครับผมใช้เป็นแมตต์ไบรอันนะครับงบน้อยไม่พอครับมีตัวสำรองด้วยเป็นไงล่ะเอาเรื่องปะ สำรองมีกี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าสำรองมีถึงห้าตัวเลยนะงบสองพันเจ็ดร้อยนะเอาเรื่องไหมแล้วก็ตัวนี้ใครไม่รู้นะโลคาโลคาเดียตัวนี้ถ้าผิดขออภัยด้วยนะตัวนี้ไม่รู้จักครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวคิวมัวครับผมกองกลางตัวต่อมาซอรี่มาร์ชครับผมตัวนี้ผมเคยใช้ตอน Full เอส จี นี่แหละเอามาเล่นหน้าเป้าเล่นโคตรดีหาช่องโคตรดีทุกคนซอรี่มาร์ชนะครับบอกเลยแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับผมเป็นเจมส์มิลเนอร์ซึ่งตอนนี้อยู่กับทีมอะไรวะอยู่ไบรตันอ๋ออยู่ไบรตันครับก็เซนเตอร์อีกตัวหนึ่งครับผมเป็นเวลมานครับตัวที่อยู่ไบรตันนะปัจจุบันก็น่าจะมีตัวนี้นะแล้วก็ซอรี่มาร์ชแล้วก็มิลเนอร์ใช่ไหมตัวนี้ก็อยู่ใช่ไหมตัวนี้ก็ยังอยู่อยู่นะอ๋อตัวนี้ไปแล้วคิวมัวก็ยังอยู่ใช่ไหมคิวมัวก็ยังอยู่ครับแล้วใครอีกที่ยังอยู่ลูอิสดังเอสตูปานใช่ไหมอ่าเอสตูปานก็ยังอยู่ตัวนี้แล้วก็อดัมลาลาน่ายังไม่ไปเหรอลาลาน่าตั้งแต่สองเท้านะยังไม่ไปนะตัวนี้ก็ไปแล้วไปหมดแล้วนะแผงหน้าเรานะครับก็เหลืออดัมลาลาน่าโมเดอร์ลูอิสดังเอสตูปาน แล้วก็ สำรองอีกสี่ตัวนี้นะครับ อีกสี่ตัวนะ แล้วก็สำรองอีกสี่ตัว อีกตัวนี้เพิ่งย้ายไปเลย ย้ายไปทีมอะไรวะ ชื่อโคตรยาวนะ ชื่อทีมอะไรวะ โคตรยาวเลย โอ้ย้ายไปนานแล้วนี่ ออกจากไบรตันนานแล้วนี่ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นี่ นึกว่าเพิ่งย้าย แต่เสื้อยังเป็นไบรตันอยู่นะ <laughs> ย้าย ย้ายไปปี ย้ายไปปีที่แล้วนะ นานแล้วนะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในแมตช์ครับผม มาดูกันว่าไบรตันของเราจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้หรือเปล่า เล่นได้ดีไหม นักเตะ เอ ไอ เอ๋อหรือโง่หรือเปล่านะครับ ไปดูกันนะครับ เจอกันในแมตช์ครับผมทุกคนไป แล้วดูทีมที่เราเจอฟูลแมนยูอีกแล้วทุกคน เจอทุกคลิปจริงๆ ใครที่ติดตามช่องผมนะ หรือใครที่ไม่ได้ตามย้อนไปดูนะทุกคน คือแมนยูมาบ่อยจริงครับ ทุกคลิปเลย ไม่ใช่ผมพูดโม้นะ แม่งมาทุกคลิปจริงครับทุกคน เปิดคลิปมาก็เสียบอลแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโด ปาร์คจีซอง
ไปแล้ว อดัมลานาน่า
ลายาน่า
ถนัดสองเท้าด้วย
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้ครับ
ถนัดสองเท้าด้วยโอ้โหเกมสวนกลับเป็นไงล่ะ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยครับได้ประตูครับ
ไบรตันของเราขึ้นนำมาแล้วทุกคน ห้า นาทีแรกเท่านั้นครับ เปิดโคตรสวย มหาเทพเจสซี่ลินการ์ด ถึงกับยืนนิ่งเลยครับผม อ้าว หยุด stop ด้วยครับ เป็นไงล่ะ แมนยูเจอไบรตัน เจอไบรตันเข้าไปถึงกับ stop ห้า นาทีแรก มีที่ไหน <laughs> ยิงได้โม้ไปก่อนทุกคน ยิงได้โม้ไปก่อน โดนมาค่อยน่าเสียที่หลังเอา พี่จะลีลาไปไหนครับพี่ What the fuck ห้านาทีแรกมึงออกจากเกม ฮัลโหล กูถามจริง
อิบราฮิโมวิช
ไม่ให้กูเล่นเลยเหรอ โอ้ ฮัลโหล เพิ่งเล่นแท้ๆ เอาขออีกสักลูกหนึ่งนะ ก่อนปิดเกมโมเดอร์ไป ถนัดสองเท้า ลองยิงด้วยซ้ายดิ
โอ้และก็เป็นโอกาสซองของเขาเลยครับ
ยิงด้วยซ้ายโอ้โหคมๆเป็นไงล่ะ
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
เกรงกลัวบารมีไบรตันไงแมนยูไง แมนยูก็แมนยูเถอะ
เราต้องบอกว่านักเตะคนนี้มี
<laughs> เดี๋ยวเจอมูลค่าทีม สองพันเจ็ดร้อย
ยอดจริงๆนะครับสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับ
เออ มีสำรองด้วยห้าตัว คิดดูเอา อ่า เมื่อกี้แมนยูครับ ตานี้ลิเวอร์พูลครับทุกคน <laughs> แมนยูลิเวอร์พูลครับ เออแต่เป็นอูนายซิมอน อูนายซิมอนเคยอยู่ลิเวอร์พูลด้วยเหรอ ไม่รู้นะ เตียโก้ก็ไม่น่าใช่นะเนี่ย เมื่อกี้แมนยู ตานี้ลิเวอร์พูลอ่ะ ลิเวอร์พูลจะแก้แค้นให้แมนยูได้ไหมทุกคนมาดูกัน คนนี้น่า น่าจะเล่นเก่งอยู่นะเนี่ย ดูจากทรง เพิ่งเริ่มเกมกูดูออกแล้วเหรอวะ โทโมริดัก
ลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับแต่ไปติดฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ
อุ้ย โทโมริ โทโมริ เป็นไง
เกือบจะหลุด
โอ้โห เอาเรื่อง โทโมริ
ลายาน่า
ป่าแล้วจะหันบัก ตัวนี้อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็
แดนนี่เวลเบก
มหาเทพโอ้โห เฮียเซฟเฉย อูนายซิมอน โอ้โห ส่งบอล เฮียเกิน
เอาละครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้
โมเดอร์
นี่ครับเกิดขึ้นแบบชัดเจน
กดเบาไปด้วยเมื่อกี้ ลูอิสดังไปดิโอ้โหลูอิสดังวิ่งแซงอ่ะคิดดู ไปแล้วมหาเทพโอ้โหปล่อยบอลมาไกลจังวะ โอ้
และช่วงนี้เฟอร์กิลฟันไดเข้าสกัดหนักเลยครับ
โคตรช้า มหาเทพโคตรช้า
ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาดเลยครับ
สองมหาเทพเริ่ม เอ ไอ เริ่มเห็นให้เอ๋อแล้วนะ เริ่มเอ๋อให้เห็นละเริ่มเห็นให้เอ๋อคืออะไรวะเอสตูบานเบียดเป็นไง
น่าจะได้
เอาเอา มหาเทพ โอ้โหดูดิโคตรช้าเยี่ยมมหาเทพ
เตียโกซิลวา
ขอบคุณ
พยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
จาฮันบัก ตักมาให้อาจารย์ฮันบัก โอ้โหไม่จับบอลหน่อยเหรอ
ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเกม
จาฮันบักโอ้โหเรียบร้อยเหมือนจะเสียบอลแต่ได้เฉย
และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
<laughs> ล็อกไปหาเขานะแต่เขา เอ ไอ เขาเอ๋ออะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ฟันไดอะ ฟันฟันได้ปียี่สิบเอ็ดยูปะ ปียี่สิบเอ็ดยูโคตรเอ๋อผมบอกเลยฟันได้ปียี่สิบเอ็ดยูยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองวะผมลองเล่นอะ ไม่ยี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบสองอะ เอ ไอ โคตรเอ๋อผมลองเล่นแล้ว นะครับ ฟันไดอะ โอ้ไบรตันเราขึ้นนำอีกแล้วทุกคน
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
โคตรเอา ทอสซาไปโอ้โหหลุดเลย
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
โอ้โหไม่ได้
ยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอล
โอ้โหเฮียวิ่งช้า โดนกองหลังวิ่งแซง
ก่อนครับ
ซาดิโอ มาเน่ วินันดุม
โมเดอร์โอ้โห ตัดฟาวเลยโมเดอร์
เอาละครับเขาลองลุ้นเลยครับ
โมเดอร์โอ้เฮีย
ลูกนี้เป็นบอลไปทางแบบมีลุ้นแล้วนะครับแต่บอลมันข้ามคานไปอีก
อะไรวะข้ามคาน ไม่ได้กดแรงเลยนะทุกคน อะไรวะ โอเคจานบัก
ตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
โอ้โหข้ามคานเอาอีกจุดโทษ
แล้วนะครับ โชคมากพอครับบอลสูงเกินไป
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะยิงข้ามคานบ่อยจังวะ ใครเนี่ยเตียโกซินวา
เข้าไปเสียบหนักอย่างนี้ครับยังไงก็ต้องเป่าว่า
ไม่เอาไม่เอาห้าเทพไม่ไหวทอดซาดีกว่ามุมเดิมครับ
ฟาวอยู่แล้วครับ
มุมซ้ายของเรายังเชื่อมั่น
นี้ก็เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย โอ้โหเอาเรื่อง สองศูนย์อีกแล้ว สองศูนย์แล้วทุกคน
ลูกนี้เขาก็ทำได้เหมือนเดิมครับ
โอ้โหจะแมนยูหรือลิเวอร์พูลไบรตันก็ไม่กลัวครับจังหวะนี้ขอเปลี่ยนตัวก่อน
แล้วก็ยิงเข้าไปได้ดีอีกครั้งนะครับรักษาประตูต้องสองจิตสองใจครับไม่รู้ว่าเขาจะยิงไป
มหาเทพไม่มีกองหน้า เอาซอรี่มาร์ทไปเล่นหน้าเป้าทุกคนเล่นโคตรดีเดี๋ยวลองดูว่าคลิปนี้จะเล่นดีไหม เปลี่ยนมหาเทพเจสซี่ลิงการออกไปคูคูเรย่าออกไปโอเคประมาณนี้แล้วกันเปลี่ยนเยอะอย่าเปลี่ยนเยอะนักเตะกำลังเล่นดีอยู่
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
โอ้โหดำแล้วนะ
แล้วเขาก็ยิงเลยครับ
<laughs> กดแรงไปทุกคน
แล้วดูครับเขาปล่อยโอกาสทอง
ช็อตนี้ ไปแล้วจะฮันบักโอ้โห แทงหลุด แทงหลุดโอ้โหแต่ไม่ได้
วินันดุม
กำลังจะยิงแล้วเมื่อกี้
ฟิมิโน
ลูอิสดัง
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
ไปแล้วทอสซาโอ้โหแทงทะลุแบบ หลุดหมดเลยอ่ะโอ้โหไม่ได้ อู้แทงเป็นหลุดเลยว่ะแทงสวยมากแทงแบบแทงคมมากอ่ะทะลุช่องทะลุช่องแบบคมๆอ่ะ
ซาดิโอมาเน่
เอาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
เอซูปันสวย
ผ่านไปแล้ว แปดสิบสี่ นาทีครับ เข้าสู่ หก นาทีสุดท้ายแล้วครับ
มาอีกแล้วทอสซาหลุดอีกแล้วทุกคน เอ้าโอ้โหกูกดเปิดไม่เปิดไอ้เหี้ย สอรี่มาร์อุตส่าห์หาช่องแบบเติมแบบ เตรียมปาดหน้าเค้กไปแล้วนะเมื่อกี้
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
โอ้โห
โทโมรี
โอ้โหมูเดอร์
อายาน่า
เอาละครับ โอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
ทอสซาเอ้าไอ้เหี้ยสอรี่มาร์
จังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
อะไรวะ ถ้ามันตรงกรอบขึ้นมาเหรอเมื่อกี้ฮะ
เขาหม่งส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ
โอ้โหไม่ได้
และ
โอเคครับผมทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับฟูลทีมไบรตันงบน้อยของเรา สองพันเจ็ดร้อย ได้สำรองมา ห้า เล่นดีมากทุกคนนะบอกเลยในทีมผมชอบลูอิสดังมากลูอิสดังเล่นโคตรดีอ่ะเล่นดีมากดีจริงตัวนี้นะครับวิ่งแซงกองหน้าแมนยูกองหน้าลิเวอร์พูลด้วยนะ เราปาดทั้งลิเวอร์เราปาดทั้งแมนยูเลยคลิปนี้เอาเรื่อง ไบรตันงบน้อยแต่เอาจริงอ่ะเล่นแรงสูงไม่แนะนำนะถ้าแนะนำอ่ะบวกแปดทั้งหมดดีกว่าบวกห้าตัวเก่งๆอะไรเงี้ยส่วนเจสซี่ลินการ์ดนี่น่าจะแพงอยู่บวกห้าน่าจะประมาณหมื่นกว่าล้านนะ หมื่นสอง ลินการ์ดก็ถือว่าโอเคแหละแต่มันบวกหนึ่งมันไม่ค่อยเก่งอ่ะ ส่วนอดัมลาลาน่าก็เติมดีอยู่แต่ ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่แล้วก็ส่งไม่ค่อยตรงนะครับสำหรับตัวนี้ยิงไม่ค่อยตรงด้วยก็ถือว่าโอเคภาพรวมโอเคเลยแต่ไปเล่นแรงสูงๆอย่างที่บอกครับเล่นไม่ไหวครับทุกคนตามนี้ครับสำหรับฟูลทีมไบรตันสนุกมากเล่นมันดีส่วนตัวนี้ก็เล่นดีนะโมเดอร์กลางรับที่แบบเติมได้หมดอ่ะยิงเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดอ่ะโคตรเอาเรื่องตัวเนี้ยโอเคใครชอบตัวไหนในคลิปนี้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมก็ส่วนตัวชอบลูอิสดังนะผมคลิปนี้นะแล้วก็ฝากท่านผู้ชมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นฟูลทีมอะไรก็รอติดตามนะครับหรือใครอยากให้ผมทำฟูลทีมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับทุกคนสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว